วันนี้ลงมาทงให้ มาพอกหวยตุนพี่น้อง หวยตุนใหญ่ พาที่โตใหญ่ตุน เงากล้วย กอกล้วย มาตุน ตุนใหญ่เด้อพี่น้องนี่ หวยใหญ่ปัน มาเบิ่งให้มัน นี่ วันนี้ส้มสวนมันมื้อนี้ ใกล้จะได้กู้แล้วได้เก็บได้กู้แล้วหมดเวลาแล้ว ไร่มัน สำปะหลัง ไร่มันสับปะหลัง พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมัน หมดเวลาเก็บกู้ได้บ่ มาเบิ่ง หัวใหญ่ซ้ำเลย นี่แหละสวนมัน ไร่มัน สำปะหลัง เริ่มแตก ยิ้มแตก แล้ว ได้ละสี่หาตันบ่น้อนี่ มาแห้งมาแรงแต่ปีนี้ ปีนี้แห้งแล้ง ฝนท่านตกใส่จักเถื่อปีนี้ มันสิท่าน ขยายหัวใหญ่บ่น้อมันปีนี้ ตวนมันอะไร อันนี้มัน ต้นมัน ยอดสีม่วง พ่วงเพชร พวงเพชร โอ้ มันยังมาขวดมึงว่ามันจน ขวดไปตากแดดจนแห้ง ไปหน่อมาขวด อันนี้ยอดสีขาว เกษตร เกษตรไร่ มันสายแป้ง อันนี้มันสายแป้ง แป้งเยอะ โอ้ยดินแห้งปีนี้ มันแป้ง เยี่ยมชมไร่มันนะครับ ปีนี้ ให้เวลาจะเก็บแล้วถึงเวลาแล้ว ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ที่มองเห็นตรงนู้นก็ใช่ อีกแปลงหนึ่ง นู้นอีกแปลงหนึ่ง พาพี่พี่น้องมาเบิ่ง ไหลมัน มีอยู่สามหนึ่งสองสามสี่ มีมี ปีนี้เหลืออยู่มีห้าแปลง ที่ได้กู้ อ้าว อันนี้มันเกษตรลาย เอาคลิปนี้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ มาเบิ่ง มาเบิ่งมัน แตก ดินแตก ตัวน้อยๆก็แตก แตกคักอยู่ โคนต้นแตก ถ้าแตกแบบนี้หัว หัวเยอะ หัวเยอะหัวใหญ่